อัปเดตข่าวสารค่ะ ปีนี้มีแต่งานใหญ่ๆเลยค่ะวิ เรียกว่าตัวแม่มาเองนะคะ งานไหนที่เป็นที่แรกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สี่สาว blackpink ของเราค่ะ ก็ปักหมุดเอาไว้หมดแล้วนะคะ เริ่มจากงานแรกค่ะ British Summer Time Hyde Park นะคะ blackpink ค่ะ ได้เป็น headline ในการจัดงานที่ลอนดอน มาต่อด้วยงานที่ 2 นะคะ Le Gala de Presse นะคะ ซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลในฝรั่งเศสที่มีคุณบริจิตมาครองค่ะ ภรรยาประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะเป็นแม่งาน ก็น่าจะมาเชิญ blackpink ไปร่วมงานด้วยตัวเองละค่ะ เพราะว่าเห็นท่านนะคะ มาดูงานคอนเสิร์ตของ blackpink ด้วยเนาะตอนที่พวกเธอไปเล่นที่ฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็เห็นว่างานนี้นะคะ มีคุณฟาเรลวิลเลียมค่ะ ก็จะมาร่วมงานอีกด้วย และล่าสุดค่ะ งานเทศกาลงานใหญ่อย่าง Coachella นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่อเมริกานะคะ ก็มีการประกาศค่ะ headline ในงานออกมาแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าสาวๆ blackpink ของเราค่ะ เป็นตัวแม่ค่ะ พวกเธอค่ะ ได้เป็น headline อีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม ไปงานครั้งแรกค่ะ เจ้าของงานเนี่ยก็บินมานะเชิญถึงที่ แล้วก็พอครั้งที่2เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาเชิญด้วยตัวเองอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวก็ไปปรากฏตัวในงานคอนเสิร์ตของ blackpink ด้วยเหมือนกันนะคะ และปีนี้ค่ะก็ยกให้พวกเธอนะคะเป็น headliner ขึ้นแสดงไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ blackpink ค่ะจึงกลายเป็นศิลปิน K-POP วงแรกและก็วงเดียวในประวัติศาสตร์ ที่ได้เป็น headliner แล้วก็เป็นการกลับไปแสดงเป็นครั้งที่ 2 อีกด้วย โดย blackpink ค่ะจะขึ้นโชว์ในวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ งานใหญ่แน่เลยค่ะวิ ปีนี้ blackpink คือตัวแม่ปังสุดแน่นอนค่ะ อะไรก็ต้านไม่อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอปิดท้ายค่ะด้วยภาพน่ารักน่ารักนะ เป็นข่าวที่คุณแม่ของน้องลิซ่าค่ะมาอัปเดตด้วยตัวเองค่ะ ว่าลูกสาวนั้นยังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็น่าจะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวของเธอนั่นแหละค่ะ ก็เป็นภาพค่ะที่คุณแม่ค่ะ อัปเดตว่านะคะขอ cover ลูกสาวนะคะเป็นการแซวตัวเองนะคะทำท่าเหมือนกันในการถ่ายรูปด้วยกันนั่นเองแอดก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า